วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะวันนี้แตกเรียบร้อยครับ หน้าห้าง เอ็ม บี เค นะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ ท้องฟ้าสวยงามจริงๆครับ นี่ครับ อืมนี่ครับ สวยจริงๆครับ
Our hearts beat to the city streets.
งามเด้พี่น้อง
We began to feel the fire.
นี่คือกรุงเทพมหานครเด้อครับ
We rise like
ในยามเย็นเนาะ มองนี้กะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คครับ
tall buildings as the chemicals they take us higher.
ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติหลั่งไหลมาไทยรูปเนาะ เต็มครับพี่น้องไปนะครับ
The night's young
ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ
and it's just begun. As she puts her hand in
โอ้โห เป็นหนุ่มสาวชาวต่างชาติ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
โอ้โหพี่น้องนี่ครับสวยจริงๆครับ ภาพยามค่ำคืนนี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องมาชมวิวนะครับ มาชมความงามเนาะ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ มองนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสุดฮอตเด้อ โอ้โหสวยจริงๆ ไม่น่าเชื่อเนาะพี่น้องว่ามองนี้ จะกลายเป็นแลนด์มาร์คสุดฮอตเนาะที่ชาวต่างชาติเพิ่นก็หลั่งไหลมาครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฟังเฮาเด้อครับทั้ง เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี คนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องนะครับ มาเที่ยวชมแลนด์มาร์คสุดฮอตของเมืองไทยครับของกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง นี่ครับ ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับ โอ้โหนี่ครับ มองนี่ก็คือหน้าห้าง เอ็ม บี เค Center เนาะ ด้านพูนครับเป็นห้าง เอ็ม บี เค Center ครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
สับเพิงเด้อยามค่ำนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โหพี่น้องนะครับเต็มไปด้วยชาวต่างชาติจริงๆนะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วก็เป็นชาวจีนเนาะเป็นหนุ่มสาวชาวจีนนะครับ เปิดกระมาไทยฮูบครับ ด้านนี้ก็เป็นหอศิลป์เนาะ บางคนก็แต่งชุดนักเรียนครับ หนุ่มสาวชาวจีนแต่งชุดนักเรียนเนาะ โอ้โหพี่น้อง ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาติล้วนๆนะครับนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นห้างเนาะ สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ ด้านเจอกันไหลสายไฟ ห้องนี้เป็นทางเท้าที่สวยงามมากได้พี่น้องนี่ครับ เป็นทางเท้าที่สวยงามมากครับย่านนี้ครับ โอ้โห แค่ทางเท้าก็กินข้าวพี่น้องเอ้ยดิครับ เป็นทางเท้าที่สวยงามมากครับ ก็มีแป้งเจอนะว่าเป็นเพอชาวต่างชาติถึงชอบมาเนาะนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็สยามดิสคัฟเวอรี่ครับก็สวยงามครับนี่ครับ มาปุ๊บเพิ่นก็ถ่ายรูปปั๊บเนาะ สยามดิสคัฟเวอรี่ พี่น้องนี่ครับ ซับเพิงเด้อครับ หน้ามาถ่ายรูปเนาะ ถ้าเพิ่มมากรุงเทพมหานครก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อครับ ขอเชิญมาถ่ายรูปครับ กับแลนด์มาร์คสุดฮอต ที่เพิ่มมาเมืองไทยก็ต้องมาตรงนี้ครับ ถ้าเพิ่มมากรุงเทพมหานครเนาะ ก็ต้องหลั่งไหลมาตรงนี้ครับ โอ้โห เพลงคำเพลงงามนะ เพลงคำเพลงงามนะพี่น้องหรือว่ายิ่งค่ำยิ่งสวยงามเนาะนี่ครับ ที่เห็นนี่คือชาวต่างชาตินะครับล้วนๆครับนี่ครับโอ้โห วันนี้ก็ถือว่าแตกเนาะวันนี้แตกเรียบร้อยครับ หน้าห้าง เอ็ม บี เค นะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ ท้องฟ้าสวยงามจริงๆครับ นะครับ แบงคอกเนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งกันนะครับ ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่าชาวต่างชาติจะหลั่งไหลมาตรงนี้ครับ ถ้าใครมากรุงเทพมหานครเราก็ต้องมาตรงนี้นะครับต้องมาถ่ายรูปนะครับ ต้องมาเช็คอินเนาะ ว่ามาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ด้านนี้ก็สวยงามเลยพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เป็นหนุ่มฝรั่งครับ เป็นทางเข้าห้าง เอ็ม บี เค Center ครับด้านพูนครับ เอ็ม บี เค Center โอ้โห นี่พี่น้อง มุมนี้ชาวต่างชาติชอบมาถ่ายรูปมากครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ สวยจริงๆ นี่ครับ ภาพยามค่ำคืนนี่ครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ บางคนแก่เสื้อชุดนักเรียนเนาะนี่ครับ เป็นสาวชาวต่างชาติเนาะเป็นแก่แต่งชุดนักเรียนไทยครับ สวยจริงๆครับพี่น้อง อืม นี่ครับ ด้านพุ้นกับไปสยามพารากอนครับ ไปสยามพารากอนตรงไปเนาะ แต่ทางด้านนี้ก็ไปสยามสแควร์ครับ ด้านนี้ไปสยามสแควร์ มองนี้ก็ไหลสายไฟครับ ไหลสายสื่อสารครับ ด้านพุ้นก็เป็นตึกสยามสเคปเนาะ แต่มองผมอยู่นี่เขาฮ้องว่าสี่แยกปทุมวันนะครับ ตรงนี้คือแยกปทุมวันครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห คิดว่าชาวต่างชาติเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ครับพี่น้อง เต็มครับ สุดยอดนะพี่น้อง มองนี้ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสุดฮอตของกรุงเทพมหานครเนาะของเมืองไทยเนาะ ถ้าเพื่อมาเที่ยวกรุงเทพมหานครถ้าเพื่อมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ก็ต้องมาตรงนี้นะครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ เฮ่งค้ำคนกับเฮ่งหลั่งไหลมาเนาะหรือว่ายิ่งค่ำคนยิ่งหลั่งไหลมานะครับ เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วส่วนมากก็เป็นหนุ่มสาวชาวจีนนะครับ เป็นหนุ่มสาวชาวจีนชาวญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ งามเด้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะนี่ครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง สับเพิงเด้อครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับ ตรงหน้าก็เป็นรางรถไฟฟ้าเนาะ เป็น บี ที เอส ครับ ด้านพูนเป็นสนามกีฬาแห่งชาติครับ โอ้โหพี่น้องครับสุดยอดนะเมืองไทยครับ นี่ครับ แค่มองนี้ก็ สามารถ สร้างรายได้ให้กรุงเทพมหานครเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวห้าง เอ็ม บี เค มาเที่ยวห้าง สยามดิสคัฟเวอรี่ ไปห้างสยามพารากอนครับ แล้วก็มาถ่ายรูปเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ วันนี้ถือว่าแตกเรียบร้อยครับ อือหือ สวยจริงๆ ด้านพูนครับ เป็นทางเท้าเนาะเป็นทางเท้ายางไปห้างสยามพารากอนครับ พี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็เช็คสิว่าได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับคลิปนี้ก็เพียงแค่พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะหลังจากได้พาไปเที่ยวสมวัดสมว่าครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งแสงไฟเบิ่งแสงสีของเมืองหลวงไทยนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับ เข้ามาเห็นแล้วก็สุขเจอสุขใจนะพี่น้องนี่ครับ ที่เห็นชาวต่างชาติเพิ่นหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยวกรุงเทพมหานครเนาะนี่ครับ เงินทั้งนั้นครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ สิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านคนครับ สิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านคนนะครับณวันที่ สามสิบครับณวันที่สามสิบเมษายนนะครับ แต่วันนี้ก็ คือวันที่สามพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็มีชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว สิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านคนครับ สุดยอดเนาะ มาเยอะมากครับ ด้านเทิงนี่ก็เป็นใบบัวเนาะ เป็นใบบัว หรือว่าเบอร์โบครับ ถ้าบ้านบรรดาท้องว่าเบอร์โบ หรือว่าใบบัว โอ้โหพี่น้อง งามเพิ่งนะครับนี่ครับ ด้านเตอร์กับเป็นจักรยานเนาะ แต่คิดว่าเป็นเอามาตกแต่งครับ เป็นจักรยานเอามาตกแต่งเนาะ โอ้โหพี่น้องเลยครับ งามดีครับ อย่าหามาบ่นัดถ่วงเวลานะครับ เข้ามาแล้วเข้าก็สุขเจอครับพี่น้องเอ้ยสุขเจอสุขใจหลายครับนี่ครับ ชาวต่างชาติล้วนๆครับ อือหือ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นนุ่มฝรั่งครับ โอ้โห วันนี้แตกเรียบร้อย นี่พี่น้องเมื่อนะครับ งามดี ครับสวัสดีครับ อือหือ สุดๆเนาะ เมืองไทยทำอะไรก็ดีครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องเบื้องหน้าตาแล้วคล้ายสาวชาวจีนชาวเกาหลี สาวญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ ด้านเตอร์ก็เป็นสี่แยกครับแบบกลมๆครับ เป็นสี่แยกปทุมวันครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบเจอได้พี่น้องที่เข้ามารับส้มครับ ถ้าเพื่อชอบเจอก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เนาะ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปเด้อ และก็ต้องขอเซิร์ชนะครับ ขอเซิร์ช เอฟ ซี เด้อ ทั้ง เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี คนลาวเนาะ ขอเพิ่มมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ขอเชิญมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ ขอเชิญมาเช็คอินครับ กับแลนด์มาร์คจุดฮอตของกรุงเทพมหานครของเมืองไทยครับ งามเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We're gonna, we're gonna be.